รองเท้าลำลอง เคลาที่น้ำหนักเบาเป็นพิเศษ เรียบง่ายและมีสไตล์เป็นที่นิยมอย่างมากใน เหมาะสำหรับเดินทางไปทำงานและพักผ่อนกลางแจ้ง การออกแบบการเย็บเต็มไปด้วยความรู้สึกของแฟชั่น มอบประสบการณ์สไตล์ที่แตกต่างให้กับคุณ ใหม่รองเท้าลำลองผู้หญิงพื้นหนาทุกคู่ รูปทรงมีสไตล์และเรียบง่ายใช้งานได้หลากหลายและไม่จู้จี้จุกจิก หัวรองเท้าโค้งมนรับกับรูปเท้า ด้วยความสะดวกสบายและระบายอากาศได้ดี ใส่แล้วไม่รู้สึกอับหรือเมื่อย น้ำหนักเบามากให้ความรู้สึกเหมือนเดินบนผ้าฝ้าย รองเท้าลำลองรุ่นขายฮิต ขายโดยตรงจากโรงงานราคาต่ำสุด เพิ่มความสูงที่มองไม่เห็น 4 cm พอดีกับรูปเท้าและสวมใส่สบาย แมทช์กับกางเกงยีน กางเกงขาสั้น กระโปรงเก๋สุดๆ พื้นรองเท้านุ่มสุดๆ เดินไม่เมื่อยไม่กัดเท้า แก้ไขนิ้วป้องเท้าเกปรับปรุงเท้าแบน พื้นรองเท้าหนานุ่มเป็นพิเศษแก้ไขนิ้วเท้าปรับทรงขาเพิ่มความสูงและดูผอมลงไม่เมื่อยเท้า รองเท้าลำลองพื้นหนาที่คนแฟชั่นใส่กันหมด มีเสน่ห์สง่างามไม่เลือกรูปขาดูสูงและขายาว